ถุงยางแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ยังมีประโยชน์อีกเยอะนะครับ เฮาสิเฮ็ดอีหยังไปชมนำกันในคลิปเลยครับ พี่น้อง นำไม้ไผ่ประมาณ 1 เมตรนะครับ เหลามาอย่างดีนะครับ ประมาณสองท่อนนะครับ นี่ครับ วิธีการทำก็คือเฮามามัดไม้สองตัวนี้ใส่กันนะครับ เฮาก็เอาเชือกไนลอนนะพี่น้องนะครับ มัดออกมานะครับ กว้างประมาณ 7 เซนนะครับ ทั้งสองข้างเด้อพี่น้องครับ มัดครับ สวมเข้ามาแล้วก็มามัดที่หม่องที่เฮามาร์กไว้นะครับ นี่ครับ อีกจักรอบหนึ่งนะครับ ขึ้นน้อยหนึ่งนะครับ เอียงน้อยหนึ่ง แล้วเฮาก็มามัดช่องข้างบนนี้นะครับ เกี่ยวรอบหนึ่งครับ เฮาก็มามัดเลยนะครับ แล้วเฮาก็ดึงลงมาเกี่ยวใส่บ่าตัวนี้เด้อพี่น้อง นั่นเด้อพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็มามัดใส่ขอบตัวนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับ แน่นๆ นะครับ นี่ครับ ดึงมาครับ นี่ เฮาก็จะได้นะครับ โครงว่าวขนาดใหญ่เด้อพี่น้อง อีกข้างหนึ่งนี่ เฮาก็ดึงมานะครับ พี่น้อง นี่ครับ ดึงมาเลย มันก็สิโก่งนี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็นำโครงว่าวนะครับ วางใส่ผ้ายางไปเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้เด้อ นี่ครับ แบบนี้เลย หลังจากนั้นเฮาก็นำผ้าเทปนะครับ มาติดให้เด้อพี่น้องครับ เฮ็ดว่าวอย่างง่ายๆ นะครับ พี่น้อง ครับ ส่วนข้างบนนี่ก็นะครับ ดึงมาสีตึงๆ แล้วเฮาก็ผ้าเทปติดเด้อพี่น้องครับ เฮ็ดว่าวคู่มื้อนี่บ่ต้องเฮ็ดให้มันยากพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาพลาสติกปูลงพื้นแล้วเฮาก็เอาโครงว่าวนะครับ วางใส่พื้นแล้วเฮาก็เอานะครับ ผ้าเทปอันนี้นะครับ ติดนั่นบ่พี่น้องนี่ครับ หลังจากที่เฮาติดขอบเรียบร้อยนะครับ พี่น้องก็สิได้ประมาณนี้นะครับ บัดนี้เฮามาใส่เชือกตรงกลางนี้นะครับ เอาใส่จุดนี้กับจุดนี้นะครับ นี่นะครับ พี่น้องกางลงมานะครับ เอาช่วงนี้นะครับ นี่ครับ ก็เอาช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ ส่วนเกินเฮาก็ตัดทิ้งครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง มันสิขึ้นบ่ว่าวผมนะ ถุงยางนะครับ ที่เหลือใช้เฮามาเฮ็ดว่าวให้ลูกให้หลานเล่นนะครับ อย่างง่ายๆ พี่น้อง กับวิธีการเฮ็ดนะครับ เฮาก็บ่ต้องหยังลงทุนมากมาย เพียงแค่เฮามีสกอตเทปนะครับ ติดกับไม้ไผ่เล็กๆ น้อยๆ นะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำครับ ผมก็สินำสาระความรู้เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้มาฝากพี่น้องประจำทุกๆ มื้อครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ